สวัสดีครับวันนี้พามาดูกับรถ Honda City ตัวใหม่นะครับวันนี้จัดโชคสตัดนะครับโชคสตัดเลยเดี๋ยวมาดูกันไปนี่ครับผมสตัดปรับเกลียวครับของ Profender นะครับหน้าหลังเลยคันนี้นะครับนี่ที่ร้านเราจัดให้นะครับ ดูสวยๆกันเลย หน้าหลังนะครับนี่ กำลังทำการประกอบนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็รถบางเหมือนเดิมใส่ล้อแม็กไปอยากจัดใหม่นะครับนี่ชุดล้อหลังนะครับ Profender นะครับปรับสตัดปรับเกลียวเรียบร้อยนะครับจะเอาเตี้ยมากเตี้ยน้อยจัดให้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของล้อหน้าล้อหน้าเรากำลังทำการประกอบอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวไปดู ตอนประกอบ ไปเดี๋ยวไปดูตอนประกอบล้อหน้ากันไปนี่ครับทุกอย่างคือการ safety นะครับทำงานสะอาดดูครับขัดล้างเช็ดให้เรียบร้อย อันนี้เป็นชุดช่วงหน้าสตัดปรับเกลียวนะครับของล้อหน้า Honda City นะครับเอาเตี้ยมากเตี้ยน้อยเดี๋ยวเราจัดส่งกันเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อ